ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ในเรื่องหญ้าหวานสมุนไพรใช้แทนน้ำตาล จัดทำโดยนางสาวณนิชาแดงสุวรรณนักศึกษาแพทย์แผนไทยนะคะ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์ และสาธารณสุขกาญจนาภิเษกค่ะ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพเภสัชกรรมไทย เรามาฟังเพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้กันเลยนะคะ สารให้ความหวานปัจจุบันนะคะ มาแรงมากในหมู่ผู้ที่ดูแลสุขภาพ หรือแม้แต่กลุ่มผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน เพราะความหวานจากน้ำตาลนั้นเป็นเพชฌฆาตตัวฉกาจที่บั่นทอนอายุของเราได้มากกว่าบุหรี่เสียอีกค่ะ และน้ำตาลนะคะยังเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของสุขภาพ อีกทั้งยังเป็นตัวก่อโรคภัยมากมายให้คนปัจจุบันนะคะ ซึ่งยาหวานนั้นถือเป็นสารแทนน้ำตาลที่เป็นธรรมชาติแล้วก็แพร่หลายที่สุดในปัจจุบันค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับสมุนไพรหญ้าหวานกันเลยค่ะ ลักษณะทั่วไปนะคะหญ้าหวานเป็นไม้ล้มลุกขนาดเล็กนะคะ สูงประมาณ 30-90 เซนติเมตรนะคะ ใบเดี่ยว รูปใบหอกกลับ ขอบใบหยัก มีดอกช่อสีขาว ลักษณะคล้ายต้นโหระพานะคะ ชอบอากาศค่อนข้างเย็น อุณหภูมิประมาณ 20-26 องศาเซลเซียส และขึ้นได้ดีเมื่อปลูกในพื้นที่สูง จากระดับน้ำทะเลนะคะ ประมาณ 600-700 เมตรค่ะ ยาหวานมักนำมาใช้เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล เนื่องจากมีรสชาติหวานกว่าน้ำตาลถึง 100-300 เท่า แต่ปราศจากสารปรุงแต่งและแคลอรี่ ด้วยเหตุนี้คนรักสุขภาพจำนวนมากจึงนิยมนำหญ้าหวานนะคะ มาใช้ทดแทนความหวานของน้ำตาลนั่นเองค่ะ โดยองค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกานะคะ จัดให้สารสกัดหญ้าหวานเป็นสารเคมีที่ปลอดภัยต่อการบริโภค โดยผู้ที่ต้องการรับประทานหญ้าหวานหรือสารสกัดจากหญ้าหวาน โดยหวังผลทางยาในด้านต่างๆนะคะ ต้องพึงระวังถึงภาวะสุขภาพของตนเอง และความปลอดภัยในการใช้ยาเป็นสำคัญค่ะ ซึ่งมีดังต่อไปนี้นะคะ 1 เลยนะคะ สตรีมีครรภ์หรือผู้ที่ให้นมบุตร ควรเลี่ยงบริโภคหญ้าหวานนะคะ เนื่องจากยังไม่มีข้อมูลปรากฏเพียงพอที่จะยืนยันความปลอดภัยในการใช้หญ้าหวานระหว่างการตั้งครรภ์แล้วก็ให้นมบุตรค่ะ 2. หลีกเลี่ยงบริโภคหญ้าหวาน ในกรณีที่แพ้ตระกูลพืชเดียวกันกับหญ้าหวานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบญจมาศ ดาวเรือง เป็นต้นค่ะ เนื่องจากผู้ที่แพ้พืชเหล่านี้นะคะ อาจเสี่ยงมีอาการแพ้หญ้าหวานได้เช่นกันค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นสิ่งที่ผู้ป่วยเบาหวานควรจะรู้นะคะ สำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่ได้รับประทานหญ้าหวาน ควรหมั่นตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือด รวมทั้งปรึกษาแพทย์ทันที หากมีอาการผิดปกติใดๆ เนื่องจากหญ้าหวาน หรือผลิตภัณฑ์ที่มีสารสกัดจากหญ้าหวานนะคะ อาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำเกินไปได้ค่ะ 4. ผู้ป่วยภาวะความดันโลหิตต่ำนะคะ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานหญ้าหวานหรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมสารสกัดจากหญ้าหวานนะคะ เนื่องจากอาจจะทำให้ความดันโลหิตลดลงต่ำจนเกินไปค่ะ ซึ่งอาการไม่พึงประสงค์ของการกินหญ้าหวานที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ 1 เลยนะคะ อาจจะทำให้ท้องอืดได้ คลื่นไส้ วิงเวียนศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ หรือชาตามร่างกายได้ค่ะ ซึ่งมีข้อกังวลอยู่ว่า ยาหวานดิบนะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการข้างเคียงต่อไต ระบบสืบพันธุ์ ระบบหัวใจ และหลอดเลือดนะคะ รวมถึงทำปฏิกิริยากับยาลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ และส่งผลทำให้ความดันโลหิตลดลงต่ำได้ค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของหญ้าหวาน และน้ำตาลแอลกอฮอล์อาจจะก่อให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับการย่อยอาหารในผู้บริโภคบางรายได้ เช่น ท้องอืด ท้องร่วง เป็นต้นค่ะ ค่ะ จากที่แนะนำไปนั้น การใช้สมุนไพรนะคะ นอกจากเราจะรู้สรรพคุณแล้วก็ควรที่จะรู้ข้อควรระวังในการใช้ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังหนักใจ เพราะว่าตนเองชอบหวาน แต่ก็ยังกลัวอ้วนนะคะ ก็ลองที่จะนำหญ้าหวานนะคะ มาใส่แทนน้ำตาลดูได้ค่ะ รับรองว่าเห็นผลแน่นอนสำหรับการให้ความรู้ในวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ